เรื่องเงินบาทแข็งค่านั้นเป็นเรื่องที่พอเข้าใจได้นะครับแล้วก็มีความผันผวนแข็งค่าต่อเนื่องมานับตั้งแต่มีการใช้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยนโยบายที่เรียกว่าเป็นการผ่อนคลายทางการเงินนะครับหรือว่าอธิบายกันง่ายๆก็คือเศรษฐกิจใหญ่อย่างสหรัฐนั้นธนาคารกลางก็พิมพ์แบงก์แล้วก็ปั๊มเข้ามาในระบบนะครับรวมทั้งธนาคารกลางของยุโรปรวมทั้ง สามประสานของยุโรปที่เรียกว่าทรอยกานะครับมีทั้งธนาคารกลางของเขามีทั้งกองทุนการเงินระหว่างประเทศแล้วก็กลุ่มยูโรโซนเองก็ปั๊มเงินเข้ามาในระบบกัน ทำให้สภาพของ ปริมาณเงินที่หมุนเวียนอยู่ในระบบขณะนี้ก็เรียกว่าล้นเกินกว่าสภาพปกติไม่ต่ำกว่า ห้าถึงหก เท่าซึ่งก็เป็นธรรมดานะครับที่จะทำให้ค่าเงินของประเทศที่เขาปั๊มเงินเข้าสู่ระบบไม่ว่าจะเป็นเงินดอลลาร์หรือว่าเงินยูโรนั้นเนี่ยก็มีแนวโน้มที่อ่อนค่าแล้วก็เงินของประเทศ ที่ไม่ได้มีการปั๊มเงินนะครับอย่างเช่นเงินบาทหรือเงินในสกุลเอเชียซึ่งเศรษฐกิจค่อนข้างที่จะเติบโต ได้ดีนั้นเนี่ยก็มีทิศทางที่แข็งค่าแต่ว่าเงินบาทที่แข็งค่าล่าสุดนะครับโดยเมื่อเปรียบเทียบกับเมื่อวันศุกร์นั้นเงินเหรียญสหรัฐเทียบกับเงินบาทของเราซึ่งปรากฏว่าหลุด ยี่สิบเก้า บาทนะครับไปอยู่ที่ ยี่สิบแปดบาทเก้าสิบห้า นะก่อนที่จะกลับมาปิดที่ระดับ ยี่สิบเก้า บาทกับอีกไม่กี่สตางค์นะครับแล้วก็ เมื่อวานนี้ก็ยังไปอยู่ที่ ยี่สิบแปด บาท กว่าๆนั้นนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สร้างความตกตกใจเหมือนกันเพราะว่าเมื่อเทียบกับดอลลาร์นั้นเงินบาทเนี่ยแข็งค่าไปเฉพาะนับตั้งแต่วันศุกร์มาจนกระทั่งถึง เมื่อเมื่อวานและวันนี้นะครับไปถึง หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับที่เงินบาทแข็งค่า แล้วก็ขณะเดียวกันถ้าเทียบกับเงินเยนนี่เงินบาทยิ่งแข็งค่าเมื่อเทียบกับเยนหนักถึง สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ราคาเมื่อวันศุกร์แล้วก็มาดูราคาเมื่อ วันพุธพฤหัสที่ผ่านมานี้นะครับซึ่งก็ชัดเจนนะครับว่าเงินบาทแข็งค่าขึ้นอย่างรวดเร็วมาก ถ้าจะพูดถึงปัจจัยใหญ่ของการแข็งค่าล่าสุดนั้นก็คงจะเป็นเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของธนาคารกลางญี่ปุ่น นะซึ่งเรียกว่าเป็นการใช้มาตรการกระตุ้นอย่าง อย่างสุดขั้วเลยนะครับอัดฉีดเงินไปถึง หนึ่งจุดสี่ ล้านภายใน สอง ปี ล้านเหรียญนะฮะซึ่งก็เป็นเรื่องที่รัฐบาลของญี่ปุ่นต้องการที่จะทำให้เศรษฐกิจซึ่งสภาพขณะนี้เนี่ยชะลอตัวแล้วก็มีภาวะเงินฝืดนะครับอยากจะต้องการให้เกิดเงินเฟ้ออย่างน้อย สองเปอร์เซ็นต์ เพราะการอัดฉีดขึ้น การอัดฉีดครั้งมโหฬารนี้ก็ทำให้เงินเยนนี่อ่อนยวบไป โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐนี่ตอนนี้เกือบจะวิ่งไปหาหนึ่งร้อยเยน ต่อดอลลาร์ซึ่งก็เทียบแล้วนี่ก็ถือว่าเป็นการแข็งค่าในรอบ สี่ ปีทีเดียวนะครับแล้วก็ยิ่งเทียบกับเงินในสกุลเอเชียซึ่งเศรษฐกิจค่อนข้างที่จะ เติบโตได้ดีนะครับก็ยิ่งแข็งค่าสูงมากกว่าดอลลาร์โดยซ้ำไปตรงนี้ก็เป็นปัญหาครับในภาพใหญ่นั้นผลจากการกระตุ้นเศรษฐกิจของญี่ปุ่นเที่ยวนี้ก็มีผลต่อการแข็งค่าของเงินในสกุลเอเชียรวมทั้งเงินบาทซึ่งแข็งค่าค่อนข้างจะสูงกว่าหลายๆประเทศนะครับ แต่ว่าปัจจัยเฉพาะของเราอะไรที่เป็นปัจจัยทำให้ของเราค่อนข้างจะแข็งค่า สูงกว่า ประเทศอื่นๆในเอเชียด้วยกันโดยเฉพาะในกลุ่มอาเซียนด้วยกันอันนี้ก็มีคำอธิบายมากนะครับว่ามีเงินไหลเข้ามาในบ้านเราค่อนข้างมากเพราะฉะนั้น จริงหรือไม่อย่างไรนี่ขณะนี้ล่าสุดนี้ก็ทราบว่าทางธนาคารแห่งประเทศไทยก็กำลังไปตรวจสอบ นะ ขอข้อมูลจากบรรดาธนาคารพาณิชย์ว่าจริงหรือไม่ว่านักลงทุนเนี่ยเอาเงินมาตกลงไปลงทุนกันตรงไหนบ้างนะครับเอาไปลงทุนในตลาดหุ้นตรงไหนเท่าไหร่เอาไปลงทุนในส่วนของตราสารหนี้หรือว่าพันธบัตรเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะตรวจสอบกันให้ชัดๆเพราะว่าตัวเลขที่ออกมาล่าสุดตราสารหนี้นั้นก็มีเงินไหลเข้ามาเพียงประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทไม่น่าจะสูงมากอาจจะต้องมีเรื่องอื่นที่เป็นปัจจัยหนุนเข้ามาทำให้เงินบาทจึงแข็งค่ามากกว่า มากผิดปกตินะครับก็มีคำอธิบายครับว่าอาจจะเป็นสถานการณ์ที่เขาเรียกว่าภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า cash up นะครับหมายถึงว่าก่อนหน้านี้เกือบปีมาเงินบาทนี่ค่อนข้างที่จะนิ่งไม่เคลื่อนไม่เคลื่อนไหวนะครับในขณะที่หลายๆสกุลไม่ว่าจะเป็นริงกิตของมาเลเซียลูเปียประทานโทษริงกิตของมาเลเซียแล้วก็ลูเปียของอินโดนีเซียนะครับค่อนข้างจะแข็งค่าสูงกว่าเรานะครับหรือว่าแม้กระทั่งเงินของฟิลิปปินส์แต่เราค่อนข้างนิ่งนะครับเพราะฉะนั้นในขณะนี้ของเขานิ่งเราต้องแข็งค่าไล่ตามนี่ว่ากันว่าอย่างนั้นไม่ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะเป็นคำอธิบายที่พอจะตอบคำถามได้หรือไม่นะครับสำหรับธนาคารประเทศไทยที่อธิบายมาแต่อย่างน้อยที่สุดครับเงินบาทแข็งค่าขณะนี้ ย่อมมีผลกระทบแน่นอนโดยเฉพาะเรื่องของภาคส่งออก ในกลุ่มผลิตภัณฑ์สินค้าที่ต้องใช้วัตถุดิบที่เป็นภายในทั้งหมดนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นธุรกิจขนาดกลางขนาดย่อมหรือว่าธุรกิจในหมวดอาหารนะครับเพราะว่ากลุ่มต่างๆเหล่านี้ไม่ได้มีการนำเข้าวัตถุดิบหรือว่าชิ้นส่วนมาประกอบนะครับถ้าเป็นธุรกิจอุตสาหกรรมที่มีการนำเข้าวัตถุดิบหรือว่าชิ้นส่วนเข้ามาตรงนี้นี่ก็อาจจะเสมอตัวหรืออาจจะได้ประโยชน์บวกด้วยนะครับเพราะว่า เงินบาทที่แข็งค่านั้นก็จะทำให้ ต้นทุนในการนำเข้านั้นถูกลงนะครับแม้ว่าส่งออกไป ราคาจะแข่งขันได้ แย่ลงก็ตามหรือว่าด้อยลงก็ตามนะครับแต่ว่าความได้เปรียบในแง่ต้นทุน ของวัตถุดิบที่นำเข้าตัวนี้ก็อาจจะทำให้แปรสภาพมาเป็นราคาที่เราสามารถจะเข้าไปแข่งขันได้เป็นอย่างดีก็เป็นไปได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นการใช้วัตถุดิบในประเทศอย่างเช่นหมวดอาหารหรือว่าหมวดสินค้าเกษตรแปรรูปอันนี้กระทบแน่นอนครับเพราะว่าไม่มีส่วนใดที่จะต้องมีการนำเข้านะครับเป็นเรื่องของเงินบาทล้วนๆแล้วก็เมื่อโค้ดเป็นดอลลาร์หรือเป็นเยนนี่ราคาเราต้องแพงแน่นอนอันนี้ก็คงจะมีผลกระทบนะครับซึ่งก็ดูมาตรการต่อไปนะครับว่าถ้าหากปล่อยให้เงินบาทแข็งค่ารวดเร็วอย่างนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยจำเป็นจะต้องมีมาตรการมาควบคุมดูแลหรือไม่อย่างไรนะครับก็คงจะต้องเป็นเรื่องที่ต้องเกาะติดและติดตามกันต่อไปนะครับนี่ก็คือเรื่องของเงินบาทครับไปพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูปัจจัยอีกสองปัจจัยซึ่งเป็นปัจจัยที่เกิดขึ้นภายนอกนะครับแล้วก็อาจจะมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจของเราแล้วก็เศรษฐกิจของทั้งโลกครับสักครู่ครับ
รายการโดย ปตทพลังที่ยั่งยืน และ ดับเบิลยู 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 ดอท bangkokvoice ดอท คอม